สองหนึ่งค่ะจะได้
จูเน่วันนี้มาร่วม แอลแฟชั่นวีค่ะงานแถลงข่าวเนาะเป็นไงบ้างคะวันนี้มาในลุคอะไรกันเนี่ยวันเนี้ย
ค่ะ ค่ะ วันนี้มากับแบรนด์ Stresses ค่ะ
เออแบบเท่ๆมาก
เท่ๆเหรอไม่ไม่แอบเซ็กซี่นะคะ
แอบเซ็กซี่
ยังไม่เห็นเหรอ
เออ เออเอาเป็นไงบ้างกับการมาร่วมงานกับ
ค่ะ
แอล Fashion Week
อ๋อหนูตื่นเต้นนะคะ หนูตื่นเต้นเพราะว่าไม่คิดว่าคนจะเยอะขนาดนี้
อืม
เมื่อกี้ในห้องแต่งตัวก็คือ
คนเยอะเลย
คนเยอะ คนเยอะ มีแบบนางแบบ มี มีน้องเกล
เออ
ใช
เจอเหร่อ
เจอน้องเกล เพิ่งเจอครั้งแรกค่ะ ตื่นเต้น
โดนนักเกลตกปะ
สุดๆ สุดๆ คนอื่นอาจจะชอบหมูเด้งแต่หนูชอบน้องเกล
เราไปเล่นด้วยหรือยัง
เอายังไง
เราไปเล่นด้วยไหมเมื่อกี้
ยังยังค่ะ หนูเป็นแอบเขินยังไม่กล้าเข้าไป
เกิดแค่ไหนเมื่อกี้เกิดแค่ไหนในห้องอ่ะ
นั่งมองอย่างเงี้ยไม่ <laughs> ช่างแต่งหน้าคือต้องตามไปอย่างเงี้ย
ได้เจอครั้งแรกความรู้สึกเราเป็นยังไงคะ
แล้วน้อง
หนูชอบน้องอยู่แล้วชอบ
อืม
เป็นสิ่งมีชีวิตที่รู้สึกว่าน่าสนใจมากๆ ใช่ค่ะ
ชอบเด้งเด้งเด้งของเขาเหรอคะ
โอ้สุดๆ หนูว่าคนนี้ไม่ธรรมดา
ในฐานะแฟนคลับที่ตามตามดูตามส่องตลอดชอบ
ค่ะ
moment ไหนของน้องเกลมากที่สุด
เอาจริงๆหนูรู้สึกว่าหนูชื่นชอบทุก moment เลยนะเพราะว่ามันมักจะมี
หรอ
moment ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นเสมอเนาะ อย่างล่าสุดที่เห็นแบบรีวิวแบบลำโพงเห็นไหมคะ
<laughs>
แล้วก็มันไปสุดมากเลยอ่ะนี่คือมิติใหม่แห่งการรีวิวอะ
เออ <laughs>
ประทับใจมากค่ะ
สมัครเข้าด้อมเป็นเพื่อนน้องเกลเลย
เป็นเพื่อนน้องเกลไหม
ขออนุญาตร่วมร่วมด้อมด้วยค่ะ
แล้วตะกี้มีโอกาสทำไมไม่ไปขอเป็นเพื่อนนาง
กลัวกลัวโดนปฏิเสธมั้งก็เลยแบบว่าแอบแอบชอบอยู่อยู่
โอ้ย หรอ
ห่างๆใช่ใช่ค่ะ แต่ถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะลองเข้าไปเสียหาย
ถ้าได้เจอตัวอยากจะพูดอะไรคำแรกกับ พี่เกลค่ะ
เอาจริงว่าตื่นเต้นจนพูดไม่ออกอ่ะเหมือนเหมือนชอบใครสักคนมากๆแล้วเราแบบพูดไม่ออกอ่ะอาจจะ
<laughs>
เป็นใบ้ไปเลย
หรือว่าจะไป twerk แข่ง
อุ้ยรู้แล้วหนูไปให้เขาสอนหนู twerk ดีกว่าเพราะหนูหนู
เออ
twerk ไม่เป็นค่ะ
เออ
เดี๋ยวให้น้องเกลสอน
น่าจะเวนี้ดีกว่าเนาะ
ได้ได้ค่ะ
mission วันนี้ก็เลยต้องแบบอาจจะต้องเข้าหาแม่ชมกับน้องเกลหน่อยเนาะ
อุ้ย
ใช่ไหม
ก็ค่ะ <laughs> ค่ะเกรงใจอยู่เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวลองดูจังหวะ
อืม ค่ะ
เดี๋ยวช่วงนี้อัปเดตผลงานของจูเน่หน่อย
คุณจูเน่
ค่ะเอ่อก็นี่กำลังจะมีภาพยนตร์ค่ะ กับทาง Prime Video นะคะ Launch ประมาณ สิบเจ็ดตุลา
สิบเจ็ดตุลา
<laughs> อ๋อบอกวันได้แล้วใช่ไหมคะ
เออ
สิบเจ็ด ตุลาค่ะ
อันนี้เป็นเป็นภาพยนตร์
ภาพยนตร์ค่ะ เป็นภาพยนตร์ลงใน Prime Video ค่ะ ชื่อ Love Stuck รักวนลูปค่ะ
มันจะเป็นยังไงอะ
จะเป็นยังไงเหรอคะ ก็คร่าวๆมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับคนเป็นผู้ชายผู้หญิงค่ะ ที่เข้าไปอยู่ในลูปของเวลาที่ มีความแบบว่าเขาเรียกว่าไงวันทุกวันเกิดขึ้นเป็นเป็นเหมือน routine เดิมๆวนวน
รูทีนเดิม
loop เหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เล่นกับพี่เจมส์อะค่ะ เจมส์พีรดล
ๆอ่ะ
เจมมี่เจมส์ใช่ค่ะ ก็
เก่งสุดยอดเหมือนกันนะพี่เจมส์เราการแสดง
สุดยอดสุดยอดมากๆ คนนี้เขาเอ่อเลื่องลือในในในความมุ่งมั่นของเขาอยู่แล้ว
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วช่วงนี้เป็นไงแบบโฟกัสงานอย่างเดียวเลยเธอ แผนชีวิตแผนชีวิตอื่นมีไหมสำหรับเรา
ก็ แผนชีวิตอื่นเหรอคะ คิดว่าเป็นเป็นปีที่ที่ดูแลสสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นค่ะใช่
เออเพราะอะไร
ไม่คิดว่าสื่อมีผลมากนะคะ เพราะว่าหลังๆได้เปิด YouTube ดูบ่อย แล้วก็จะมีแบบอย่างล่าสุดก็คือดูรายการของแม่ชมที่เขาพูดเหมือนสัมภาษณ์กับคุณหมอเนาะก็ก็เกี่ยวกับเรื่องแบบ microbiome เกี่ยวกับสุขภาพท้องอะไรพวกเนี้ยค่ะเนี่ยคิดว่ามันก็เป็นอะไรที่ยิ่งอายุมากขึ้นแล้วเราเจอสุขภาพแบบปัญหาสุขภาพอะรู้สึกว่ามันใกล้ตัวมากขึ้น ก็เป็นปีที่โฟกัสเรื่องการแบบออกกำลังกายมากขึ้นค่ะ
มันมีอะไรทรายสันทรายบางอย่าง
แต่เราไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไร
เออ
จริงๆก็ไม่ไม่ได้ป่วยค่ะ แต่ว่า เริ่มรู้สึกถึง
ร่างร่างกายเหรอ
ร่างกายที่มันเสื่อมสภาพลงไปตามการใช้งานของเราเนาะแล้วมันไม่มันไม่ใช่แค่
เออเออ
physical ด้วยมันก็คือ mental คือต่อให้เราออกกำลังกายอยู่แล้ว บางทีมันก็เป็นทุกอย่างมันส่งเสริมกันนะคะ ก็ก็เลยเหมือนเป็นช่วงที่กำลังสนุกกับการศึกษามาก
เออหรือว่าเราต้องแนววิ่งไหมต้องแนวแบบว่า
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ
exercise ขนาดไหน
จริงๆ หนูหนูมีปัญหาเรื่องกระดูกสันหลังอะก็จะจะคุณหมอไม่แนะนำให้วิ่งเราก็จะไปแนวพิลาทิสหรือว่าไปเอ่อว่ายน้ำไปอะไรที่มันไม่ได้กระทบแรงมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ซึ่งมันก็ต้องดูแลซะส่วนใหญ่ใช่ไหมสเกลของเรา
ค่ะใช่ใช่ค่ะ
แล้วตอนนี้มันโอเค
โอเคขึ้นมากๆค่ะเพราะว่ามีกล้ามเนื้อเข้ามาเสริมใช่ใช่ค่ะ
มันไม่ได้กระทบเกี่ยวกับการทำงานหรือว่าใช้ชีวิตการใช้ชีวิตประจำวันของเรา
การแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้กระทบขนาดนั้นแล้วค่ะ คิดว่าหลักๆเป็นการ เสริมเรื่องเรื่องเอ่อกล้ามเนื้อที่ที่แบบก่อนหน้านี้หนูไม่เคยมีเลยอะไรเงี้ยจริงๆตั้งแต่ช่วงที่อยู่ บี เอ็น เค อะค่ะหนูไม่แทบไม่ออกกำลังกายเลยแต่ว่าพอเราเริ่มเต้นเราเริ่มทำกิจกรรมอะไรมากขึ้นมันมันก็เริ่มแบบมีมีกล้ามเนื้อมากขึ้นค่ะตอนแรกก็รู้สึกว่าแบบอาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นแต่ว่า ได้ว่าสุดท้ายเราก็หลีกหนีไม่ได้นะปัญหาปวดหลังปัญหาแบบเออมันมันมาจริงๆค่ะ
อายุเท่าไหร่เนี่ยพูดถึงอายุอายุเท่าไหร่เนี่ยพูดถึงเรื่องกระดูกกระดูกกระเดี่ยวแล้วเนี่ย
หนูหนูหนูดูพูด content แบบ หนูว่ามันสุดท้ายมันอยู่ที่การใช้งานเนาะอาจจะแบบอายุก็ส่วนหนึ่งการใช้งานก็ส่วนหนึ่งค่ะคิดว่าเอ่อทุกคนก็น่าจะเริ่มหันมาสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นตั้งแต่ช่วงวิกฤตโควิดด้วยแหละ
เออ เออ โอเคนะ
ใช่ไหม
โอเคขอบคุณค่ะ
เรียบร้อยค่ะคุณนี้
ขอบคุณค่ะ ร้อนกันไหมอะคะ?